เต๋าทีวีพูลเผยอาการล่าสุดเอสกันตพงศ์จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มเอสกันตพงศ์เกิดวูบหมดสติกลางงานดีเบต งานนี้ทางต้นสังกัดก็ได้เผยว่าเอสมีอาการตอบสนองแล้ว แต่ก็ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งทางด้านคริสติน่าวิงเคอร์ภรรยาสาวของเอสนั้น ก็ได้โพสต์คลิปและข้อความเป็นกำลังใจให้กับสามี ที่กำลังนอนป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นวันที่ 4 หลังหมดสติหัวใจหยุดเต้นและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนๆที่ได้เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านเพจ Big Bear Channel ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เต๋าเผยเอสกันตพงศ์มีเรื่องอาการที่พูดไม่ได้ โดยมีช่วงหนึ่งที่ทางด้านเต๋าทีวีพูลได้บอกว่า เป็นกำลังใจให้กับน้องเอส น้องเอสเป็นคนดี มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้น้อง น้องเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีมาก ขอให้ครอบครัวแข็งแรงและเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพราะว่าเมื่อเช้าฟังพูดมาแล้วเราตกใจ เราตกใจและยังรู้สึกไม่ดี แต่ก็ไม่ขอพูดดีกว่า พูดแค่นี้พอ งานนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเอสกันตพงศ์ด้วย และขอให้เอสหายกลับมาเป็นปกติโดยเร็ววันด้วยค่ะ